อันนี้พี่แหม่มนะครับ ไปทุกที่นะครับ นักต่อสู้
จ้า
ลำดับถัดไป
ออกมาเรียกร้อง ให้ผู้สูญหาย ออกมาเป็นกำลังใจ รำลึกให้แก่ผู้ สูญหายที่ถูกอุ้ม
นะครับ ฟังคำบรรยายของพี่สาวผมครับ
สู้ๆนะพวกเราต้องออกมาสู้ด้วยกันนะ พวกเราต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ถูกอุ้มสูญหายไปนะ ออกมาเรียกร้องกันนะ
สู้ๆครับสู้ๆ
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่อยู่ทางบ้านทุกท่านทุกคนนะคะ ออกมานะคะ ออกมาช่วยกันเรียกร้อง ออกมาเรียกร้องความถูกต้องให้กับผู้ ถูกสูญหายถูกอุ้มไปนะคะ ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ ถูกสูญหายถูกอุ้มไปนะ อย่าเป็นไทยเฉยนะคะ การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะ ออกมานะต้องออกมา เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ที่ถูกสูญหายไปจ้ะ ออกมาสู้ด้วยกันจ้ะ
โอเคครับ นะครับนี่ ความในใจของพี่แหม่มนะครับ สู้ๆครับ